อันนี้เป็นต้น ผมไม่ตอบโต้นะแต่อ่านให้เพื่อนฟังแต่เขาบอกเลยว่าอ่านได้ไม่หมดนะฮะเพราะว่า มันมีคำที่ออกอากาศไม่ได้ยกตัวอย่างนะบางช่วงผมอาจจะสรุปนะเขาบอกว่า อ่ะโดร้อง1 2 3
1 2 3
ขอกราบกราบด้วย
ขอ กราบ ขอบคุณ ที่ได้ละไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมตานชื่นใจ
หายวังเวง
หายวางเว เมื่อเป็นแฟนเพลงให้กำลังใจ
เก่งมาก ข
ขอ
ขอ
อ
องค์เทวา
องค์เทวา
ตัดทิศฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่
สถิต
คมใครให้ท่านเถิดนา ผมขอฝากนำ
ยอดรักเอาไว
รักเอาไว้
้ ที่
เป็นแรงใจให้
ผมนาน
ผมนานมา
ตั้งมา
จบแล้วก็หวัสดีครับเพื่อนๆครับโดครับหวัสดีครับก่อน
แล้ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวมาพบพวกท่านอีกแล้วนะครับ
ต้นอ่านแล้วครับ
วันนี้อยู่ที่โต๊ะทานข้าวของเรา นะวันนี้ไม่ได้เสนอไม่ได้ ลุยครัวไม่ได้พาทัวร์ไม่ได้ พาไปเที่ยวอะไรนะครับวันนี้
นี่
พอดีมันมีค้างคาเพราะเราเดินทางกันบ่อยๆแล้วก็มี FC หลายท่าน
ครับ
คอมเมนต์มา
ทั้งคอมเมนต์ทั้งฝากของทั้ง
เป็นห่วง
ให้ มีครูตั๊กปวดหลังก็เป็นห่วง
มาเยี่ยมถึง
ห่วง
ขอบคุณใครนะพี่เลยนะ
บ้าน ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ที่
ใช่
มาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะคะ
มาเยี่ยมถึงบ้านมานั่งอยู่ตรงนี้
มานั่งอยู่ตรงนี้บอกว่า
บอกจะถ่ายคลิปบอกไม่ต้องถ่าย
มาเยี่ยม
แล้วก็ซื้อไก่อะไรมาให้เรา
ซื้ออะไรมาให้เยอะแยะเลยแล้วก็ฝาก
ใช่คือมาเยี่ยมครูตั๊กพอรู้ว่าครูตั๊กปวดหลัง
ปวดหลังไอ้คุณตั๊ก ยกของหนักไม่ได้ก็เลยมาเยี่ยมว่าพ่อกระดูกสันหลังเคลื่อนนะคะ
หลัง
แล้วก็
ก็เลยมาเยี่ยมนะคะ
อีกท่านหนึ่งพี่วิกันดาครับ
ขอบคุณพี่วิกันดานะคะ
นะ
ส่งขนมมาให้น้องโดโด้เยอะ
พี่ด้วยขอบคุณ
สวัสดีครับ
เลย
ขอบคุณครับ
แต่พี่วิบอก
ผมครับ
พี่วิบอกไม่โชว์อยากอยู่เบื้องหลังก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งฮะส่งมาให้บ่อยๆ
<laughs> อย่าเยอะบ้าง
ถ้าเพื่อนๆ เห็น คอมเมนต์ที่พี่เขาชอบพูด เขียนยาวๆหน่อยแล้วก็มีรูปดอกไม้รูปอะไรสวยๆนะฮะพี่เป็นคนจิตใจดีคิดดีเนาะก็เขียนด้วยถ้อยคำไพเราะเพราะพริ้งนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านใช่ไหมที่ว่าคอมเมนต์มา
ค่ะ คอมเมนต์มาของคุณตั๊กนะคะบอกว่าอยากให้คุณตั๊กทำอาหารนะคะอยากทำอาหารแล้วก็ฝากไอ้ความคิดถึงน้องโดโด้นะคะคุณยายนะคะ คุณยายนะคะ
คือบอกว่าทำไมครูตั๊กหายไปไม่ทำคลิปก็เราไปเที่ยวไงฮะลุยครัวแล้วก็ในคลิปที่เรา
ว่าเจอ
พาทัวร์เนี่ยก็มีครูตั๊กอยู่แล้วไงแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีคลิปที่มีแม่ครัวท่านอื่นๆก็เอาขึ้นมาแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เรา หลังจากกลับจากลำพูนเราก็จะเดี๋ยวครูตั๊กก็
จะมีการทำอาหาร
มีทำอาหารอีกเยอะครับแน่นอนไม่มีปัญหาครับ
รอติดตามนะคะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณยาย
อืม
ของคุณแพรวาหรือคุณแนนนะคะที่คลองสานนะคะ ส่งไลน์มา อวยพรให้คุณตั๊ก หายเร็วๆแล้วก็อยากดูการทำอาหารของคุณตั๊กคุณยายติด
ใช่
หมายถึงว่าคุณยายติดว่า คุณตั๊กชอบทำอาหารแบบสไตล์เดียวกับคุณยายเลยคุณยายเน้นความสะอาดแล้วก็เน้น
อืม
เพื่อสุขภาพจริงๆก็ขอบพระคุณคุณยายนะคะที่
อืม ครับ
ชอบเมนูของคุณตั๊กนะคะเดี๋ยวคุณตั๊กก็จะมีเมนูใหม่ๆออกมาให้เห็นนะคะคุณยาย
หมดหรือยังมีท่านอื่นอีกไหมของคุณ
นะ ก็มี
มีเข้ามาทั้งในไลน์นะไลน์ทั้งในไลน์กลุ่มทั้งในคอมเมนต์
ทั้งในไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วมีคอมเมนต์บอกว่าชอบคุณตั๊กทำอาหารนะคะแล้วก็อยากให้คุณตั๊กทำอาหารให้ดูหลายๆแบบก็คุณตั๊กก็น้อมรับนะคะก็จะทำให้ดูนะคะก็มีค้างไว้หลายหลายเมนูเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้คุณตั๊กก็ไปทำงานทุกวันแล้วก็เพื่อที่จะจัดการเรียนการสอนเตรียมเปิดเทอม
อืม ครับ อืม เตรียมเปิดออนไซต์
ออนไซต์เรียบร้อยแล้วก็ปีนี้ก็ต้องต่อสู้กันไปเพื่อ
ครับ
ต่อสู้กับโควิดนะคะคงไม่มีปัญหาเพราะเราต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะ ต่อสู้กันมานะฮะตอนนี้มันเบาลงหรือว่ามันรุนแรงขึ้นอะไรก็รักษาสุขภาพนะครับเพื่อนๆยังมีอีกไหม
มี
มีอีกไหม
เยอะเลยไม่สามารถตอบได้
มีเยอะก็ทั้งที่เอ่ยชื่อและไม่เอ่ยชื่อที่ชื่นชมเข้ามาแล้วก็ของผมอันนึงมีหลายๆท่านคอมเมนต์บอกว่าตั้งกล้องเวลาอาหารตั้งกล้องอย่า
อะไรไม่เอ่ยชื่อนะคะ
ใส่ไปใส่มาโอเคก็น้อมรับนะฮะแต่ว่าอธิบายนิดนึงว่าคือบางบริบทโอเคถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเราตั้งกล้องได้บ้านของเราเราจะจัดอะไรต่างๆได้ ลุยครัวเราก็ เป็นเขายินดีให้เราไปพอเขายินดีให้เราไปเนี่ยการตั้งกล้องการอะไรเนี่ยมันก็ทำได้ตามลักษณะของเขาแต่บางครั้งเราไปร้านอาหารไปขอเขาถ่ายทำร้านอร่อยอร่อยซึ่งบางที พาเที่ยวไปปุ๊บเจอร้านอร่อยก็ลงไปแล้วก็แค่ขอเขาว่าขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ขอดูหน่อยนะครับเขายินดีเราก็ถ่ายแต่เราก็จะไม่รบกวนเขามากเกินไป อย่างเพื่อนๆบอกว่าตั้งกล้องบางทีไปตั้งกล้องบางทีมันอาจจะไปเกะกะเขาบางทีมันอาจจะไปทำให้ ลกหูลกตาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปมีประเภทผมก็จะถ่ายอะไรแบบนั้นแบบนี้นะฮะด้วยมุมกล้องหรือว่า มันมีเลือกหลายอย่างบางทีเราก็ อยู่ตรงนี้เราอาจจะต้องไปหาที่มันสว่างนะครับเพราะว่าการที่เราจะไปจัดฉากตั้งไฟเพิ่มไฟอะไรมันคงเป็นไปไม่ได้คลิปแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรำคาญนิดหน่อยแต่ก็น้อมรับฮะก็จะพยายามทำมือให้นิ่งขึ้นนะครับทำมือให้นิ่งขึ้นถ้าตั้งได้ก็ตั้งเพื่อถ้าเพื่อนๆดูทุกคลิปนะคนที่ติดตามเนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่าตั้งกล้องก็มีนะครับตั้งกล้องก็มี
อืม
ถ้าตั้งได้ถ้าคุยกับเขาเขายินดีโอภาปาใสเป็นมิตรต่อกันก็ตั้งกล้องได้แต่ถ้าเกิดเขาอาจจะ โอเคแต่ว่าเราก็ต้องรู้เองว่าเขายุ่งคนแน่นคนเยอะ
คนแน่นร้านอะไรประมาณนี้
ไปตั้งกล้องไปอะไรต่างๆนานาหรือบางครั้งเนี่ยอย่างที่เพิ่งผ่านมาใช่ไหมคุณร้านอะไรหมู3อย่างเขาขายดีมากนะบางทีเราก็ต้องรีบรีวิวรีบทานพอทานหมดแล้วก็ไม่เยินเยอะไม่อะไร
ก็คนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เพราะคนรอคิวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นร้านอร่อย
คนรอคิว อร่อย
คนรอคิวแล้วเรามัวแต่ไป
มีชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
เยินเยอะไปตั้งกล้องคือทางร้านเขาอาจจะมองว่า
แล้วก็เก่ง
แกตั้งกล้องคุยเลยเหรอลูกค้ามาแล้ว
อืม
ถึงแม้เราไปอ่ะเราจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ทานเขาอะนะแต่เราก็ต้องมีความเกรงใจ ท่านอื่นมารอคิวอยู่หน้าร้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบไปถ้าเรามัวแต่ไปตั้งกล้องเก็บกล้องเก็บอะไรนะมัน ก็ดูตามบริบทนะครับแต่ว่าไม่ละเลย ที่เพื่อนๆ คอมเมนต์มานะครับก็บางทีผมอาจจะมือไวไปหน่อยอาจจะยกไปยกมามือไวไปหน่อยเพื่อนเพื่อนอาจจะเวียนหัว
มันมาเรื่อย เรื่อง อ่ะ ขอบคุณป้าน้อยด้วยนะคะป้าน้อยมาเดินผ่านบ้านนะคะ 3-4 รอบ
มีป้าน้อย FC
ป้าน้อยนะคะ FC ตัวจริงมากเลยค่ะเขาจะเอามะม่วงน้ำดอกไม้มาให้แล้วก็มะม่วงเขียวเสวย
ใช่ครับ
แล้วก็มะม่วงพันอะไรล่ะ ไอ้มะม่วงไอ้แก้วอย่างเงี้ยค่ะมาให้คุณตั๊กค่ะ
ใช่ แล้วความที่เราอยู่บ้านมั่งไม่อยู่บ้านมั่ง
แกบอกว่าแกมาเดิน 3-4 รอบโชคดีที่คุณตั๊กเปิดประตูออกไปเพื่อที่จะไปเซเว่นนะคะ
จ๊ะเอ๋พอดี
ไปจ้าเอ๋พอดีโอ้ยเขาเห็นคุณตั๊กเขากอดคุณตั๊กเลยเขาบอกว่าโอ้ยคุณครูดีใจมากเลยที่เจอคุณตั๊ก
ครับ ครับ
แกเดินไป 3-4 รอบถามละแวกนี้เขาบอกว่าก็ไม่กล้าถามก็เดินเขาบอกว่าประตูสีน้ำตาลบ้านคุณตั๊ก ไอ้ 29/2 แกก็เดินมา คุณตั๊กก็เลยบอกว่าบ้านคุณตั๊กค่ะเป็นประตูสีน้ำตาลนะคะคุณป้าค่ะถ้าคุณป้าจะมายินดีต้อนรับนะแกก็มานะคะ
ใช่ครับ
มาแล้วก็เจอคุณตั๊กพอดีพอดีดวงมันสมพงษ์กันค่ะก็ขอบคุณป้าน้อยมากนะคะที่
ใช่ ฮะ ครับขอบพระคุณครับ
พี่โดขอบคุณครับ
โดขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อันนี้ ชมแล้ว
อ่า
ทั้งในไลน์ทั้งในแล้วมาด้วยตัวเองทั้งมาเยี่ยมนะฮะก็คลิปเนี้ยก็เป็นคลิปเหมามาขอบคุณมาอะไรต่างๆอาจจะไม่มีเนื้อหาสาระนักนะฮะแต่เราก็อยากจะพูดจะคุย
อืม อ่า
ชมแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่คนชมมา
ไม่เอาคนติ
ในคลิปที่ตำหนิอะไรต่างๆเรื่องโดโด้อะไรต่างๆเนี่ย เรื่องโดโด้เรื่องว่าเราทรีตโดโด้มากเกินไปหรืออะไรไปเนี่ย ก็บอกอย่างนี้ครับผมไม่โต้เถียงอะไรแต่ว่าอยากให้ดูบริบทของช่องเรานิดนึงว่าช่องเราจริงๆแล้วช่องเราเป็นผมบอกเป็นช่องของเด็กออทิสติกนะเป็นช่องที่เราจะเปิดเผยอยากจะให้
ฝึกฝนค่ะฝึกฝนลูกๆของเรา
เพื่อนๆเห็นว่า
ลูกๆเรา
คือผมอะพ่อแม่ผมจะทำตัวอย่างให้เห็นว่าผมไม่อายที่ผมมีลูกเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราเป็นครูบางทีเราก็ได้สัมผัสเห็นว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองบางคนมีลูกเป็นออทิสติกแล้วก็ไปปิดกั้นเขาไปขังเขาไปอะไรเขาตอนนี้พอเรามีลูกออทิสติกเองเราก็อยากจะเผยแพร่ ความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับว่าเราสอนลูกเราแบบไหนอะไรจะดีจะร้ายอะไรยังไงเราก็ทำด้วยว่าความเป็นพ่อแม่
ค่อยๆสอนไป ความรักของพ่อแม่ที่จะต้องสอนให้ลูกเราพัฒนาขึ้น
นะครับ แล้วก็ ใช่ แล้วก็ บางคนคอมเมนต์มาแบบนั้นแบบนี้ผมไม่โต้เถียงก็น้อมรับว่า ก็ขอว่าดูคลิปเราหลายๆคลิปแล้วก็จะเข้าใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะพูดมาก เพื่อนมีคอมเมนต์หนึ่งไม่เอ่ยว่าเป็นของใครบอกว่า ของเรามีปุ่มสมัครนะฮะมีปุ่มสมัครเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีสมัครเป็นสมาชิกก็จะมีแพ็กเกจ50 บาทอะไรก็คือจ่ายรายเดือนให้ช่องเรา เป็นสนับสนุนซึ่งมันเป็นแพ็กเกจใหม่ของ YouTube ที่สร้างขึ้นมาเขาก็เปิดซึ่งมันก็จะไม่มีในแต่ไม่ได้มีทุกช่อง ช่องไหนมีปุ่มสมัครเนี่ยก็เขาก็เห็นศักยภาพว่า มีคนรักมีคนอะไรก็อาจจะต้องการที่จะสนับสนุนช่อง นะครับก็จะมีปุ่มกดไปเขาก็จะเลือกแพ็กเกจของเรามีแพ็กเกจเช่นยกตัวอย่างนะฮะ50 บาทคือบางท่านอยากให้ค่าขนมน้องโดโด้นะครับก็สมัครแล้วก็ผูกกับบัตรเครดิตหรือผูกกับอะไรตามเงื่อนไขที่เขาบอกฮะให้ค่าขนมน้องโดโด้เดือนละ50 บาท แล้วก็อยากสนับสนุนช่องก็มี300 บาท500 บาทอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไปดู ไม่สมัครก็ไม่เป็นไรไม่สมัครก็ ดูช่องของเราได้เป็นปกติตอนนี้มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ทำไมเรื่องของน้องโดโด้ เป็นเรื่องที่มีประโยชน์สอนเนี่ยทำไมจะต้องเป็นสมาชิกแล้วถึงจะดูได้ทำไมแม่มาเผยแพร่เป็นสาธารณะ เพื่อนๆที่กดสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยซึ่งก็มีแค่50 บาทนะฮะไม่ได้มีมากกว่านั้นเนี่ย นั่นก็คือให้ค่าขนมน้องโดโด้ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าจริงๆอ่ะในนั้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากกว่าข้างนอกหรอก มีมันไม่ได้ไอ้ที่เป็นสาธารณประโยชน์นะฮะ ผมอาจจะให้สมาชิกดูก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาเผยแพร่
หน้า
นะครับซึ่งตอนนี้มันออกมาเผยแพร่หมดแล้วแหละเพราะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆบอกว่ามีประโยชน์อยากจะดูมันมาอยู่ข้างนอกหมดแล้วฮะเพียงแต่เพื่อนๆลองย้อนไปดูเนาะคุณย้อนไปดู
หน้านี้หน้าหนาว
เงินที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่คุณตั๊กก็จะเอาไปทำบุญนะคะ
ใช่ แล้วก็ เราไม่ได้บังคับคือเราก็รู้ว่ามีทั้งคนรักคนชอบคนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีว่าอยากจะให้ค่าขนมน้องโดโด้ก็สมัครมาใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะมีข่าวสารส่งให้แต่จริงๆอ่ะก็ต้องกราบขออภัยด้วยซ้ำไปเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกมาเนี่ยผมว่าบางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไร ให้ดูหรืออะไรมากนะครับเพราะด้วยความที่ว่า จริงๆแล้วในช่องสมัครอ่ะสมาชิกไม่ได้เยอะหรอกครับแล้วก็สมัครแต่แพ็กเกจ50 บาทเนี่ยมันก็เป็นแพ็กเกจที่ว่าให้ค่าขนมน้องโดโด้ใช่ไหมฮะแพ็กเกจอื่นไม่มีที่ว่าถ้าสมัคร600แล้วจะมีคลิปพิเศษอะไรเนี่ยไม่มีเราก็เลยไม่ได้ทำถึงแม้เราทำก็ไม่มีคนเข้าไปดูเพราะว่าไม่มีคนสมัครในแพ็กเกจนั้นก็จะมีแต่แพ็กเกจเนี่ยให้ค่าขนมน้องโดโด้ซึ่งเราก็จะ มันก็จะมีเหนือก็คืออาจจะดูคลิปก่อนใคร แล้วก็อาจจะรับทราบข่าวสารแล้วก็ต่อไปผมก็จะมองกลุ่มนี้ ต้องสมนาคุณอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะก็จะมีให้แน่นอนนะครับในช่วงจังหวะ ที่เป็นเทศกาลอะไรต่างๆอ่ะเมื่อกี้ ทำความเข้าใจแล้วชมแล้วอันนี้ ตอบทางจดหมายบ้างเนี่ยมีจดหมายเข้ามาพออ่านแล้วก็คงเป็นคนที่ดูช่องเราอะแหละแต่หวังดีไม่หวังดีไม่ทราบนะฮะ เขาไม่ได้คอมเมนต์มาใน ตรงคอมเมนต์ในแต่ละคลิปแต่ใช้เขียนจดหมายมาตอนนี้เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะเขียนแล้วทำไมไม่ตอบแต่ว่า ผมกับครูตั๊กอ่านแล้วล่ะแต่ว่าดูแล้ว ถ้าเขาเขียนอย่างนี้ลงไปเนี่ยมัน อัลกอริทึมของ YouTube อ่ะก็คงจะ ปิดกั้นเพราะว่ามันมีคำที่ไม่เหมาะสมด้วยนะฮะก็เมื่อกี้ชื่นชมแล้วเดี๋ยวจะหาว่าคนที่เขาว่ามาก็มีนะอย่างเช่นอันนี้เป็นต้น ผมไม่ตอบโต้นะแต่อ่านให้เพื่อนฟังแต่เขาบอกเลยว่าอ่านได้ไม่หมดนะฮะเพราะว่า มันมีคำที่ออกอากาศไม่ได้ยกตัวอย่างนะบางช่วงผมอาจจะสรุปนะเขาบอกว่า คือจดหมายถึงครูตั๊กนะส่งไปที่ทำงาน
อืม
อันไหนจุดๆๆก็แปลว่าเป็นคำหยาบนะครับเพื่อนๆขึ้นต้นมาก็เลิกทำคลิปเถอะ
อืม
จุดๆๆก็ บื้ออ่ะพอจะออกได้
ครับสวัสดีครับ
<laughs> คนอย่าง จุดๆๆไม่มีความรู้เรื่องอาหารโอ้ไม่มีหลักการทักษะก็ไม่มี
สวัสดีครับ
รู้อะไรหน่อยก็เอามาพูดอยู่นั่น ทำอะไรก็บ้าแต่เกลือ
อะไร
เก็บเกลือไว้แช่จุดๆๆเถอะ จุดๆ <laughs> อันนี้เป็นคำหยาบมีสัตว์เลื้อยคลาน คลิปแต่ละคลิปก็ลอกเขามาทั้งนั้น ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะชิม แล้วเสือกจุดๆหอมมากค่ะอร่อยมากค่ะ <laughs> สอดอ สัตว์เลี้ยง <laughs> ที่บอกว่ายกหางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อยู่ลาดทำอ่ะ
บอกว่าไม่ได้ออกไปดูศึกษาแม่ครัวหรือคนอื่น มีแต่ สามีแต่เขาใช้คำชาวบ้านนะออกไปดู แล้วมาบอกให้ทำไม่ได้บอกเลย
ไอ้
<laughs> ทำเองแค่คุยเรื่องอื่นก็
ก็ไม่มีเวลา
ไม่แก้ตัว <laughs> ไม่แก้ตัวเมื่อกี้บอกแล้วไม่แก้ตัว ทำกะปิคั่ว อึงก็มั่ว เลือกเอาแต่ ผัด
ผัก
กะปิเป็นเครื่องหลน
อ่า
กินกับผักสดแต่บอกกินกับผักลวก ทำลวกจิ้มที่ทาราลิน
อะไรเอง
นี่แสดงว่า FC ตัวจริงนะแปลว่าเขาดูนะ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับเนี่ยแสดงว่าโอ้ยดูทาราลินสุพรรณเนี่ยฮะ น้ำจิ้มอึงก็มั่ว ใส่ถั่วตัดลงไปใส่น้ำเชื่อมอีกก็เหนียว แล้วใส่น้ำเปล่าไปอีกเอ๊ะไออันนี้ผมทำไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำ อะไรทำไข่สมุนไพรเขาดูเกือบทุกคลิปนะเนี่ย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณแต่เขาไม่ได้ลงชื่อมานะก็ขอบคุณออกอากาศนะ ทอดออกมาก็เละ โท ออ่างแล้วก็ที่ไถนาอยู่
พูดจา
จะ เชฟ สัตว์เลื้อยคลานอะไรไม่กินพริกไทยไม่กินผงกะหรี่ เผ็ดก็ไม่ได้ เก่งอย่างเดียวเก่งแต่แต่งหน้าจาน อ้าวตอนนี้ไปถึงครูเอกชน
ไป
ก็ไปว่ารวมเหมารวมผมไม่อ่านนะฮะเดี๋ยวนี้ไปว่าครูเอกชนเดี๋ยวจะหาว่า
พ่อ
ไม่อยากไปถึงบุคคลที่3นะครับ อันนี้ว่าครูเอกชนอันนี้ก็ส่วนครูกทม
ว่าครูรัฐบาล
อ่ะก็ว่าครู มันไม่เกี่ยวกับผมเลยนะ
ไม่เกี่ยวกัน
ก็ไม่อ่านนะฮะ ว่าเอกสารอะไรมีแต่แล้วก็ไป ว่าครูตั๊กตอนนี้เกี่ยวกับบุคลิกลักษณะละก็ไม่ว่าอะไรนะฮะว่าอะไรต่างๆ อันล่างนี่มีชมผมมาหน่อยมั้งสองพ่อลูกโดโด้เขาออกมาอย่างเก่งอย่างเก่าแต่ก่อน ก็ดีแล้ว ก็คือบอกว่าสองพ่อลูกชมนะสองพ่อลูกทำดีอาโดไปชี นั่งนานจนจะไปชี ก็เนี่ยครับแล้วก็จบละ ปลอเขาชมคุณนะทำอยู่3อย่างที่ถูกต้องสะเดาน้ำปลาหวานจับฉ่ายต้มส้มปลาเย้ตบมือให้คุณตั๊กนะ3อย่างก็ขอบพระคุณนะครับ จดหมายมาก็ตอบนะแต่เพิ่งมีเป็นจดหมายส่วนมากจะคอมเมนต์เขียนมา อุ้ยเนี่ยก็เต็มหน้ากระดาษเนี่ยก็ ท่านเป็นผู้ที่มีความ วิริยะอุตสาหะมากครับอันนี้ ก็ ไม่มีคำโต้แย้งก็ เดี๋ยวจะว่าไม่ได้ตอบทุกอย่าง อันไหนที่ผมตอบในคอมเมนต์ได้ผมก็มักจะตอบแต่อาจจะช้าหน่อยก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปบนโต๊ะนี่กับข้าวป้าบัวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกับข้าวป้าบัวกันแต่ไม่อยู่ในคลิปนี้หรอกคลิปนี้เป็นเรื่องตอบจดหมายเป็นเรื่องขอบคุณนะครับ
อ่ะมาชิม
งั้นเราก็ ไม่ชิมหรอกเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปคลิปนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณ
ก็
FC นะคะ
นะครับ
ที่ชื่นชมในการทำอาหารของครูตั๊ก
คนที่รักเราชอบเราหรือเกลียดเราอะไรคอมเมนต์กันเบาๆหน่อยนะเพราะว่าถ้าคอมเมนต์รุนแรงคลิปผมเชื่อว่าคลิปนี้คงจะมีคอมเมนต์อะไร
ค่ะ ค่ะ มากมายมหาศาล
เขา YouTube ก็มีอัลกอริทึมตรวจสอบนะครับถ้าพิมพ์แล้วไม่ติดก็แปลว่าแปลว่าไม่ผ่าน
เอาไม่ผ่าน
ไม่ผ่านระบบไม่ใช่คนนะเป็นระบบของ YouTube เขา มีการแล้วก็เพื่อนๆหลายคนบอกว่าทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นบางที นอกจากคำหยาบแล้วบางทีไปใส่ตัวหนังสือแปลกๆหรือใส่สติกเกอร์ที่มันซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยอัลกอริทึมมันจะมองว่าเป็นขยะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ให้ความรู้เดี๋ยวจะมาโทษผมว่าผมลบนะไม่เคยลบนะฮะเพราะว่าตามระบบแล้วถ้าระบบเขาผ่านก็ผ่าน นะครับถ้าระบบไม่ผ่านก็ไม่ผ่านก็ไม่เห็นผมก็ไม่เห็นนะครับ
ค่ะพี่โดครับ มาเลยลูก
โดครับมาลา FC ก่อน เดี๋ยวเพื่อนติดตามนะครับป้าบัว มีสร้างงานสร้างอาชีพด้วยนะไก่ทอดหาดใหญ่นี่บอกสูตรทำสร้างอาชีพกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก ติดตาม พวกเราคลิปต่อๆไปนะครับถ้ามีอะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวจะมาตอบอีกโดครับ
โจครับ
ถ้าชอบฝาก
ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
เจอ
โอเค
เจอกันที่ต่อไปครับ
กัน สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ข
บ๊ายบาย
ขอกราบ
อกราบ ขอ